วันนี้ฮีโร่ที่โดน buff ขึ้นมาใหม่ในเช้านี้6โมงเช้านะครับ ก็คือเรียวมะตัวแรกเลยที่ผมรีวิว buff ขึ้นมาใน base พื้นฐานความแรงในการโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ โดยรวมมันก็บวกทุกอย่างให้มันดีขึ้น มาดูต้นเกมครับ กระโดดหนึ่งยังตาย จังหวะแทงครับ ฟึบฟิกแทงวันนี้โคตรเท่ <laughs> จังหวะสวนก็ได้ดีครับ โอ้โห Golden เติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เข้าไปที่ goldentermgame.com เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า 50 รายการและคูปองเข้าไวภายใน 5 นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ Line @golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคยครับวันนี้เรากลับมาอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Ryoma นะครับผม แล้ววันนี้พี่แกได้ buff ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังเล็กน้อยนะครับผมเราได้ทำความเพิ่มความสามารถของ Ryoma นิดหน่อย เพื่อให้เขาสามารถสู้กับ fighter คนอื่นได้อย่างเหมาะสมพลังโจมตีพื้นฐานบวกจาก 165 เป็น 170 นะครับ เพิ่มเข้ามานิดหนึ่งเพิ่มเข้ามานิดหนึ่ง แต่ผมพูดเลยตัวมันเก่งนะครับ ตัวมันเก่งมาก ใครที่เป็น main Ryoma ผมคิดว่า น่าจะชอบ ผมไม่ได้เป็น main Ryoma นะ แต่รู้สึกว่ามัน buff ขึ้นมาก็ดีขึ้นนะครับ โอ้โหแรดไม่มาว่ะ แรดรัดไม่มาว่ะ ตีไปตีตีล่อไปตีล่อไปเพื่อน ถอยสุด ขอแทงซะหน่อยแล้วกัน ว้าว เป็นชาร์ลอต Curse of Death นะครับ แต่ลาด โหลาดไป2ตัว ลาดคลิปเพื่อนไม่ดีนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหไวมาก โหแล้วกดเจ้าตัวของวิกไปแล้วครับอาญา มีคนไม่แบนอาญาครับอาญาหลุดเลย แล้วเป็น combo เรียกว่าโคตรนรกอะ combo อาญานาคอสอาญา โอ้ยพลิ้ว พลิ้วตัวใครตัวมัน หนึ่งทีเพื่อน กระโดดเหินเวหา ถอยก่อนครับตรงนี้ แทงเข้ามาแทงแน่นอนจึ๊บจึ๊บ นั่นนะ โอ้โหดาบซาตานมันของแท้ว่ะโอ้เอาไปปลดทีมเลยอะ ลงช้านิดหน่อยเนี่ยก็6 โมงเขาเพิ่งอัปเดตนะ6 โมงเช้านะครับ ตัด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 จึ๊บ จึ๊ เขาเรียกว่า test damage
ของเราถูกโจมตี
แต่จริงๆอ่ะผมควรไป test กับ offlane เว้ยเพื่อนๆ เพราะว่าในโรมมิ่งมันจะได้เงินน้อยนะ เดี๋ยวก็ นั่นแหละ ลองไปเล่นกันดูนะครับ <laughs>
รวมตัวช่วยดู
แต่ถ้าขนาดนี้ damage ก็ยังมีนะ damage ยังมีเยอะด้วยนะครับ เยอะด้วย ลงล่างมาแบบนี้ ผมจะปล่อยให้เทโอนัสอยู่คนเดียวไม่ได้ ไม่ใช่อาญานะมึงตายไปแล้ว พูดตรง อย่าลาดครับ อย่าลาด ย่าลาดย่าลาส ตรงไหนดีมาเล่นกับเพื่อนดีกว่า จะโอ้ยคุณเกลียดนาคอจริงๆ โอเคโอ้ชาลอต เราไปหนีเอ้ยเราไปไหนดีครับ ตอนนี้ยังได้เจาะเกาะเล็กขึ้นมาแล้วครับ
กำลังถูกส่งออกไป
เหมือนเดิมเพื่อนโอเมน เราจะรักนายตลอดไป ชาลอต ปั๊มเลนง่ายมาก เรา จะรักนายตลอดไป โผล่เข้ามาจังหวะนี้ ตัวแตก ไปเลยเพื่อน ไปยาว ขอโทษนะแครี่ ผมขอโทษด้วย
ถูกโจมตี
<laughs> กูปล่อยซึมอ่ะ ขอครับ ตัวใครตัวมันนะโอเมนปึ๊บปึ๊บนี่ มันคล่องตัวแต่ว่าจังหวะรักเพื่อนเล็กน้อย อะไรครับเนี่ย อุ้ย นั่นแน่ไปแล้วจ้า เอาเลยเพื่อนอยู่ในหญ้าอยู่ในหญ้านั่นแหละ หญ้าบนแหละเพื่อน อย่าให้มันรอด แดดหนึ่งแดดสองแล้วลงมา แทงนี่ครับ รอรวดแทงสอง นั่นแน่ นี่ครับออฟปองศักดิ์ นี่ไง ฉันเหมือนคนกำลังจะตายที่ขาดอากาศจะหายใจ ฉัน เหมือนคนที่เดินเจงคือ พอแล้วไอ้โหเสียงไม่ได้เลยว่ะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าผมลืมออกของเปิดอย่างนั้นเหรอ บ้าไปแล้วนะ ไม่จริง ใส่อะโอ้ รับกรรมไปเพื่อน <laughs> เอ้ย เอ้าบัตเตอร์ไฟช่วยด้วยแทงถอยแล้วแทงถอยแล้วแทงผมว่านายทำได้ว่ะ ผมว่านาย solo kill ได้ว่ะ ชาโดว์เคียว ขออนุญาตดูดเลือดเล็กน้อย ว่าจะเอาแต่มันเร็วกว่าว่ะ มันเร็วกว่าว่ะ สวยเพื่อน สวยเพื่อนเปิดตาละเปิดตาแล้วกูแทง กูดูดเลือดสวน
An ally has been defeated.
เอาละความแรงในการโจมตีเพิ่มขึ้น บวกกับเขาเรียกว่า ulti ทำให้พี่แกนั้นดูดเลือดแรงขึ้นนะครับ ก็ buff ขึ้นมาก็ ดีผมแต่ถ้าไม่ตอบแบบว่าไม่ content เนี่ย ผมก็ยังคิดว่ามันดีมากสำหรับ pro player ผมคิดว่าเขาน่าจะชอบกัน แบบคนเล่นเก่งๆอ่ะ main เรียวมะยังไงก็ชอบนะครับ buff เข้ามาเล็กๆน้อยๆเปลี่ยนเกมได้ประเดี๋ยวนิดนึงก็เปลี่ยนเกมได้นะ ปั๊บโอ้โหอันนี้ช้าไป เดี๋ยวเป็นคนอื่นนี่ได้ buff แดงแล้วนะ เป็นผมนี้ไม่ได้ มาครับ มาเดินเกมต่อกันเรื่อยๆนะครับ ว้าว ว้าวซ่า
An ally has been defeated.
โอ้ตายอีกแล้ว carry อะไร จริง เราก็มีส่วนผิดหรือเปล่าได้กูแทงว่ะ กูสวนแม่
Kill.
กระโดดสวนก็เลย แค่นี้ก็เล่นยากนะครับเล่นยากเพราะผมอันนี้ต้องบอกว่าเล่นยากเพราะผมนะครับ ปึ๊บ นี่ โคตรคีนและกดของสปอต อ่าฮะ เจอฟิกแทงเขาให้ครับ โคตรหล่อโคตรเท่โคตรอันตรายแล้ว โชว์ใหม่คราวนี้พืช ได้ดิ ผมก็จะรู้ว่าข้ามันแรงสักแค่ไหนในแพชนี้
Your team has destroyed a tower.
ซอมบอมบอมบรู บทอะไรของมันวะ ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยใครแปลได้แปลเลย <laughs> คาร์บอมบอมบอมซุเน่ โอ้ไปดีกว่าครับเลือดน้อยมานี้เราควรกลับ และที่สองไงและเกมผมที่สองของทีมฮะ นี่วันลุยเต็มฉากลากเต็มแข้งแล้วจังหวะนี้โอเมนเอาอีกแล้วครับล็อก โอ้โหมันกัก เปิดตามากูแทงสวนอ๋อฮะ ให้สอง
An ally has been defeated.
ได้ไปเพียงหนึ่งแต่ว่าให้สอง ข้ามาชำระแค้นแล้ว นายบินใส่ข้า
ป้อมเลน Dark ของเรา
ที่บัฟขึ้นมาในแพชนี้กันเหรอ เปิดตาก่อน จึ๊บ ขยับเข้ามาด้านหลัง
Enemy. Your tower has been destroyed.
แต่ไม่ได้แบบขยับเข้ามาได้ไหมขยับมาใกล้กัน ขยับความสัมพันธ์ ตอนนี้ต้องทิ้งแล้วล่ะความสัมพันธ์นี้เอ้ย กุดอายมันน่าจะเหลือเรื่อยอีกนิดนึงแล้วผมรอดแน่นอน กูสงสารแครี่เหลือเกิน เฮ้ย อย่าพูดคำนี้ นายพูดคำนี้แสดงว่านายต้องโดนลงโทษ บัฟแดงหนึ่งหน่อ
ป้อมเลนกลางของเรา
นายอย่าพูดคำนี้ขึ้นมา เพราะข้าน่ะ รู้ตัวอยู่แล้วว่าแพ้ <laughs> ไม่รู้ว่ะ RV ครับเกม MOBA มันพลิกได้ตลอดนะครับ เริ่มเกมเริ่มตึงเครียดครับ ฝั่งตรงข้ามเริ่มมีของ เฮ้ย หุยสัตโอ้โหใส่กันเต็มเหนียว นกเอี้ยง ได้ลูกลงไปแล้ว
กำลังไป รวมตัว
ยัย มีหรือเปล่าอ้าว อ้าวโอ้โหมีเฉยบรา โซนจังหวะโซนทำหน้าที่โรมมิ่งให้ดีบ้าง carry เราจะร้องแล้วเช็คก่อนนะครับ เช็คแทงกระโดดเช็คแทงกระโดดเช็คแทงกระโดดปลาไหลกระโดดเช็คแทง ชิคดาวโอ้ จังหวะนี้ เมื่อกี้แบบหินมันกระเถิบมาใกล้ผมเว้ยผมก็เลยกับกระโดดไปข้ามคือกระโดด สลับมาพลิกมาขวาแล้วก็ โอ้โหดูมัน คอมโบผมโคตรเกลียดเลยอาญาน เฮ้ย ยังไม่แพ้เว้ยเพิ่งนับศพทหาร ไว้ฟิกเต็มข้อล่อแบบเต็มแข้ง ฟิกเลย เอาละฮะ มาถึงความตึงเครียดนะตอนนี้แต่ว่าเดี๋ยวผมจะหาฟาร์มก่อนนะครับผมก็อยากรู้ว่าถ้าได้ดาบแดงปุ๊บมันจะแรงประมาณไหนนะจ๊ะ มาได้สักที หนีไปฟาร์มมาตั้งนานแต่ว่าโอ้โห มันจะจบเกมแล้วว่ะด้วยไฟนี้เป็นไฟสุดท้ายหรือเปล่าครับผมรอแทงให้แทงหนึ่ง โอ้โหบินสองแทงหนึ่งบินสองเพื่อนมาโถมกูหมดเลยอายา ulti ไอบิน ulti อายา ulti ไอบิน ulti เอาละ carry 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 ใครด่ามึงใครด่ามึงให้มันรู้ไว้ให้มันรู้ไว้ว่า carry ตัวนี้ได้ยิงในตอน late game โอ้โหใครมันมาด่า carry ผมวะ ต้องชมซะหน่อยครับ carry โคตรเทพ carry กลางๆโดนไม่เข็ดนี่เฮ้ย เขาเพิ่งชมไปอยู่กับโอเมนดิ เอดิ
skill ultimate พร้อมแล้ว
<laughs> อยู่กับโอเมนดิครับ ตกใจหมดเลยเดี๋ยวคนเพิ่งชมเพิ่งแก้หน้าให้ จัดไปน้อง เพื่อนล็อกให้เพื่อนล็อกด้านบนเพื่อนล็อกด้านบนให้เลยซอย carry carry คนไทย carry คนไทยหัวใจ carry carry ซอยป้อมซอยซอยไปดิซอยซอย โอ้โห คอแทบแตก น้ำต้องเข้าครับตอนนี้น้ำต้องเข้าด่วนๆนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเรียวมะที่ buff ขึ้นมาใน patch นี้นะครับ อันนี้ดีเลย ถึงแม้มันจะ buff นิดเดียวนะครับ มันก็ปรับไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แต่ก็มันก็จะมีทางในของดีที่ มันก็แก้ทางตัวนู่นตัวนี้เล่นต้นเกมนู่นนี่นั่นนะครับ buff ขึ้นมาให้มันแบบได้เร่งเกมมากยิ่งขึ้นนะครับผมถ้าเล่นเป็นแบบแผนเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับ สวัสดีครับผม